สวัสดีค่ะทุกคน ช่วงนี้แฟนๆ ก็น่าจะสังเกตเห็นว่า BABYMONSTER ไม่ค่อยอัปเดตอะไรเลย
เอ็ม วี เพลง BATTERUP นะคะ ก็ได้ลงไปเมื่อหนึ่งเดือนที่แล้ว
ส่วนคลิปล่าสุดในช่อง BABYMONSTER เนี่ยก็คือคลิปที่หยางฮยอนซอกออกมาพูดถึงแผนการในอนาคต รวมถึงได้พูดประเด็นของ Ahyeon ด้วยนะคะ ที่หยุดพักไปเพราะการป่วย และสิ่งที่เราได้จากวิดีโอนี้ก็คือเรื่องของเพลงใหม่ BAEMON ที่กำลังจะมา โดยเพลงนี้มีชื่อว่า Stuck in the Middle จะเป็นเพลงที่ไม่ใช่แนวฮิปฮอปแล้วก็เป็นเพลงที่น่าจะเน้นเสียงร้องมากกว่า หยางเป็นคนบอกเองเลยนะคะว่าเพลงนี้ให้ความรู้สึกแปลกใหม่แล้วก็ วาย จี Entertainment ไม่ค่อยทำอะไรแบบนี้ เพลง Stuck in the Middle จะปล่อยในวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์ปีนี้ ก็คืออีกไม่นานจะถึงวันปล่อยแล้วนะคะ มารอดูกันได้เลย เรื่องที่สองในวิดีโอนี้ที่เราได้รู้นะคะ ก็คือการปล่อยมินิอัลบั้ม อย่างฮยอนซอกมี plan จะปล่อยมินิอัลบั้มให้กับ BABYMONSTER ในวันที่หนึ่งเมษายนปีนี้เหมือนกัน รู้สึกว่านี่น่าจะเป็นอัลบั้มแรกเลยนะคะของ BABYMONSTER ที่แบบเปิดตัว เพราะที่ผ่านมา BAEMON ก็ปล่อยแค่เพลงนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเพลง Dream BATTERUP หรือว่า Stuck in the Middle ที่กำลังจะมาในตอนนี้ ทั้งหมดนี้ก็คือไม่ได้เป็นอัลบั้มแต่อย่างใดนะคะ คือแบบเป็นเพลงเดี่ยวๆ และเรื่องสุดท้ายที่เราได้รู้จากหยางฮยอนซอกนะคะ ก็คือเรื่องของ Ahyeon หยางบอกว่าเหตุผลที่ Ahyeon ไม่ได้อยู่ใน เอ็ม วี BATTERUP ด้วยเนี่ยก็เพราะการป่วย ไม่ได้ขยายอะไรเพิ่มเติมนะคะ แค่แบบปัญหาสุขภาพเฉยๆ ในวิดีโอเนี่ยหยางได้อธิบายว่าจะหยุดประมาณ สองถึงสาม เดือน แต่ในความเป็นจริงก็ไม่รู้ว่ามันจะนานหรือว่าสั้นกว่านี้ไหมนะคะ ยังไงก็ต้องรอติดตามกันต่อไป ความจริงหลังจากที่คลิปนี้ได้ปล่อยออกมาแฟนๆหลายคนก็ตั้งตารอให้ Ahyeon มาอยู่ในเพลง Stuck in the Middle มากๆ ทุกคนก็คือรอให้ Ahyeon กลับมานะคะ แล้วก็ไม่รู้ว่าอาการเป็นยังไงบ้าง เพราะว่า วาย จี ไม่ได้บอกอะไรเลย แต่พวกเราก็คงทำได้แค่คาดเดานะคะ เพราะว่า วาย จี เนี่ยก็คือปิดความลับศิลปินเก่งมากๆ เอาเป็นว่าสำหรับ BABYMONSTER เรื่องที่กำลังมีอยู่ในตอนนี้ก็คือมีเท่านี้นะคะทุกคน เพราะในช่วงหนึ่งสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยก็คือไม่ได้อัปเดตไม่ได้เคลื่อนไหวอะไรเลย โอเค งั้นถ้า BAEMON มีข่าวอะไรมาใหม่เราจะมาอัปเดตฟังตลอดเลยนะคะสำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อน ฝากไลค์ Subscribe ช่อง BewBamTV ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ